ล่าสุดครับเพิ่งได้จบไปนะกับงาน RDC ครับของ Roblox ประจำปี 2025 นี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกปีครับผมจะมาทำคลิปสรุปอัปเดตนะครับของ Roblox จากงาน RDC นะ ซึ่งปีนี้ก็เช่นเคยครับ มีอัปเดตระบบใหม่ของ Roblox ครับที่น่าพูดถึงมากมายนะ ที่ทั้งจะมาในอนาคต แล้วก็มาแล้วนะครับในวันนี้นะ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้ครับ เช่นเคยนะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ด้วยนะครับ ลิงก์กลุ่มใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอเกริ่นเหมือนทุกครั้งนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่มาดูคลิปเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเกี่ยวกับงาน RDC นะครับ งาน RDC ครับเป็นงานที่ Roblox จัดนะทุกปีเพื่อเป็นการที่ประกาศอัปเดตใหม่ของ Roblox นะครับ แล้วก็ให้เรานักสร้างเกมยูทูบเบอร์มาพบปะกันนะครับทำกิจกรรมร่วมกัน พูดง่ายๆครับ อารมณ์มันเหมือนงานเกมของ Roblox เนี่ยครับที่จัดทุกปีนะ ซึ่งแน่นอนว่าในทุกปีครับ RDC มันจะมีอัปเดตครับให้พูดถึงเสมอนะ ซึ่งปีนี้ก็เช่นเคยนะครับที่มีอัปเดตนะครับมากมายครับปรากฏนะในงานนี้ โอเค ผมขอแบ่งเป็น 3 part นะครับ part 1 คืออัปเดตที่ยังไม่มา จะมาในอนาคตประมาณไม่เกินปีหน้า หรือไกลกว่านั้นนะครับ ถ้า Roblox ไม่ยกเลิกก่อน กับ part 2 ก็คือการเปลี่ยนแปลงครับหรืออัปเดตนะครับของระบบเก่าที่ Roblox ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ 3 ครับกับระบบใหม่ที่ Roblox นำเข้ามาแล้วนะครับล่าสุดนะ โอเค มาที่ part 1ก่อนครับกับระบบที่จะมาในอนาคตนะครับ อย่างแรกครับที่ทาง Roblox เนี่ยได้มีการ present นะครับภายในงาน RDC ก็คือระบบการแต่งหน้าตัวละครครับ ใช่ครับการแต่งหน้าตัวละคร คือเป็นระบบหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังก็คงงงว่าพี่แกจะเพิ่มมาทำไม แต่ว่าระบบนี้เอาตรงๆนะ ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าทาง Roblox ได้บอกนะว่าในอนาคตทาง Roblox จะเพิ่มระบบแต่งหน้าตัวละคร ทั้งแบบคลาสสิกแล้วก็หน้า dynamic นะครับ หรือว่าเป็นหัวที่เป็นแบบว่าขยับได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเรายังไม่ชัวร์ว่าระบบนี้นะจะเป็นแบบไหนนะครับ เราต้องรอติดตามในอนาคตนะ อีกระบบหนึ่งครับที่ถูก present นะครับ ควบคู่กับระบบแต่งหน้า ก็คือระบบแอนิเมชันของตัวละครครับที่มีเพิ่มมากขึ้น จากเดิมที่เราจะมีแค่เดินที่เหมือนวิ่งมากกว่านะ ปีนบันได ว่ายน้ำ กระโดด หล่น ประมาณนี้นะครับ ทาง Roblox ในอนาคตครับ จะมีการเพิ่มนะ อย่างเช่น การวิ่งครับที่วิ่งจริงนะ ไม่ใช่วิ่งปลอมๆแบบที่เราเคยเจอทั่วไปนะครับ การย่อ การปีนป่ายฉากครับ parkour ที่จะมีการเพิ่มนะในอนาคต ในคลิปเขาจะมีการโชว์ต่อยเตะด้วยนะครับ ผมไม่โชว์ว่าไอ้ต่อยเนี่ยจะมีไหมนะ แต่ว่าแน่นอนว่าระบบนี้ครับ คือน่าจะไม่บังคับแน่นอน เพราะดูทรงครับ น่าจะทำสำหรับ R15 แล้วก็ผมเชื่อว่าน้อยเกมนะ ที่จะใช้ระบบเหล่านี้นะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ กับระบบปีนป่ายย่อก็วิ่งทั้งหลายเนี่ยครับ มาที่เรื่องต่อไปครับ กับสิ่งที่ Roblox จะพัฒนานะ สิ่งที่ Roblox จะพัฒนาก็คืออย่างแรกครับ กับตัวของการพูดครับ Voice Chat ใครจำได้บ้างครับว่าก่อนหน้านี้ทาง Roblox เนี่ยมีการที่ใช้ระบบแปลภาษาแชทภายในเกมอยู่นะ ใครที่ไม่ทราบนะครับ ลองไปหาดูที่ Setting ได้มันมี ซึ่งทาง Roblox บอกนะว่าในกลางปีหน้าครับ 2026 ทาง Roblox จะมีการเพิ่มระบบการแปลเสียงพูดครับ หรือแปลเสียง Voice Chat แบบ Real Time ซึ่งแน่นอนว่าระบบนี้เนี่ยมัน ดาบสองคมครับ แน่นอนว่าถ้าใครทราบกันดี ช่วงที่ผ่านมาครับทาง Roblox แกเคร่งกับการแบนการใช้ไมค์มาก ซึ่งไอ้ระบบการแปลเสียงพูดเนี่ย คือพอมานั่งคิดดูนะ มันก็ make sense นะครับที่ทาง Roblox เนี่ยแกจะเคร่งมากนะ กับการที่พูดคำหยาบนะครับภายในเกม เพราะปีหน้าแกก็จะมีการเพิ่มนะครับระบบแปลเสียงพูดมาแล้ว อีกระบบหนึ่งที่ทาง Roblox จะมีการเปลี่ยนนะครับก็คือการ Ban wave Ban wave เนี่ยขอเกริ่นก่อนผมเชื่อว่าหลายคนไม่ทราบ โดยปกตินะทาง Roblox ครับจะมีการลงโทษคนที่โกง ตั้งแต่ใช้โปรแกรมโกง โกงเรื่องของการซื้อ Robux เป็นต้นนะครับ ทาง Roblox จะไม่แบนทันทีนะ แต่จะแบนครับโดยใช้ระบบ Ban wave ก็คือเป็นการแบนรวดเดียวครับในช่วงเวลาเดียวกัน มันเคยมีข่าวลือประมาณว่าห้ามเล่นเกม Roblox นะในช่วง Ban wave ครับไม่งั้นเนี่ยจะโดนแบนนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งทาง Roblox ก็มีการประกาศนะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับไม่ใช้ Ban wave และแต่จะเป็นการที่คอยดูแลเกมครับ 24 ชั่วโมง คือจากเดิมที่จะเป็นการแบนช่วงๆก็กลายเป็นว่าเป็นการแบนนะครับในช่วงดังกล่าวเลย ก็คือใช้ AI หรือคนตรวจเนี่ยครับซึ่งเป็นการแบนเฉพาะแค่คนใช้โปรแกรมโกงนะ ไม่นับพวกแบบว่านิสัยเสียนะครับ แต่เขายังไม่ประกาศนะว่าจะเริ่มใช้ตอนไหนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่แอบอัปเดตในอนาคตนะ มาที่อีกเรื่องหนึ่งครับ ใครจำได้บ้างครับก่อนหน้านี้ทาง Roblox เนี่ยมีการใช้ระบบของ license หรือลิขสิทธิ์นะครับที่ทาง Roblox อนุญาตนะครับให้เหล่าคนสร้างเกมครับมาขอลิขสิทธิ์จากเจ้าของแบรนด์โดยตรงนะครับที่ก่อนหน้านี้มีทั้งตัวของ Netflix หนัง Lionsgate แล้วก็ เซกานะครับ อย่าง Like a Dragon หรือยากุซ่าเป็นต้นนะ ล่าสุดเนี่ยครับทาง Roblox ได้ประกาศตัวของลิขสิทธิ์เพิ่มเติมกันนะครับ ใครที่ทราบกันดีนะครับในคลิป Short ผมได้บอกนะว่าทาง Roblox ได้จับมือกับบริษัทอย่างโคเดนชะเจ้าของมังงะนะครับดังมากมายนะ ที่ล่าสุดครับทางโคเดนชะได้มีการให้ลิขสิทธิ์อนิเมะดังนะครับ2เรื่องครับกับทาง Roblox แล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมก็เคยดูอยู่นะ โอ้โห สนุกมากนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งครับที่โอ้โหเกมดังมากช่วงนี้กับ Blue Lock นะครับที่โหคุณเจอบานเลย Blue Lock Rival เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้นะ แต่ดูทรงครับน่าจะไม่ไกลเกินรอครับที่เกมเนี้ยจะได้รับลิขสิทธิ์ใหม่นะ เพราะว่าชื่อเนี่ยก็พร้อมครับลิขสิทธิ์ก็มาแล้ว เหลือแค่ว่าคนสร้างเกมครับจะเอาไหมเท่านั้นเองนะ นอกจากนี้ครับทาง Roblox ก็มีการเปิดเผยนะลิขสิทธิ์เพิ่มเติมนะครับที่จะมาในอนาคตอย่างเช่นของเล่น Mattel นะครับ อันเนี้ยคนไทยไม่น่ารู้จักกัน แล้วก็หนังเพิ่มเติมครับจากค่าย Lionsgate คือยังดูไม่ออกนะว่าจะมีคนสร้างเกมนะครับ เอาหนัง Lionsgate ไปสร้างไหม ยังไม่เห็นภาพนะ ต้องรอดูไปเรื่อยๆครับ ประมาณปีหน้าเนี่ยอาจจะมีปรากฏขึ้นมานะ มาที่เรื่องต่อไปครับ ไหนๆก็พูดถึงงาน RDC แล้วก็เขามีการประกาศนะครับ ผมขอพูดเลยแล้วกัน อีเวนต์ต่อไปครับที่ทาง Roblox เนี่ยจะจัดนะครับ เขาประกาศในงาน RDC ปีนี้นะ ก็คืออีเวนต์อย่าง The Takeover ครับที่จะมาช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ ก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวเพิ่มเติมนะครับจากช่องผม ผมยังไม่ขอพูดเยอะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ เขาเกริ่นนำแค่ว่าอีเวนต์ Takeover เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์แนว Co-op ที่เล่นเป็นทีมนะครับ สร้างแก๊งสร้างฐานครับ เพื่อแข่งกับชาวบ้าน ซึ่งยังไม่ชัวร์ว่าจะมีการแบ่งทีมไหมนะ กับอีกอีเวนต์หนึ่งครับ กับอีเวนต์ของวง aespa นะใน The Box ผมขอเกริ่น The Box ก่อน ผมไม่เคยพูดถึง The Box ในคลิปเลย The Box ครับ เป็น map Roblox นะ ที่ไว้จัดคอนเสิร์ตนะครับ มากมายครับ ก่อนหน้านี้มีหลายคนที่มาจัดคอนเสิร์ตแล้วนะครับ อย่างเช่น Sofi Tukker แล้วก็เลเว่นะครับ ที่โอ้โหดังมากล่าสุด ร้องเพลงเพราะมากผมไปฟังมา แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วครับกับ K-pop Demon Hunter ที่มีการแจกของฟรีนะครับจาก Netflix และก็ที่เพิ่งจัดไปก็คือของ b i s l i c ศิลปินของ Roblox นะที่มาจัด After Party ภายในกิจกรรม The Box นะครับ ซึ่งวง aespa เนี่ยจะมาใน The Box ต่อไป คือคอนเซปต์ The Box เนี่ยมันดีมากนะครับ เพราะว่านี่เขาจัดมา 4 คอนเสิร์ต หรือ 4 กิจกรรมเกี่ยวกับเพลงนะ ต่อเนื่องกันนะครับ ภายในไม่กี่เดือน ก็เชื่อว่า map นี้ครับไปไกลแน่นอนนะกับ The Box นะ มาที่อัปเดตที่จับต้องได้ดีกว่าครับ อันแรกเนี่ยจะบอกว่าจับต้องได้ก็ไม่เชิง แต่ว่ามาแล้วนะครับล่าสุดกับ Server Authority หรือถ้าแปลไทย ไม่มีชื่อแปลไทยมันอะ คือผมไม่มีชื่อแปลไทยกับระบบนี้นะ แต่ว่ามันเป็นระบบที่ทาง Roblox เนี่ยครับทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาครับเรื่องของเซิร์ฟหน่วง หน่วงที่เนี้ยหลายคนจะไม่เห็นภาพ ให้นึกสภาพครับตอนเล่นเกมพวกแข่งรถอะที่ต้องชนกัน ไอ้ปัญหาเรื่องเซิร์ฟหน่วงเนี่ยจะชัดเจนมากนะครับกับตัวของ Roblox ซึ่งไอ้ Server Authority เนี่ยครับมันจะมาแก้ปัญหาส่วนนี้นะครับในหลายเกม นอกจากนี้ครับระบบ Server Authority ยังสามารถช่วยให้แก้ปัญหานะ คนใช้โปรแกรมโกงที่เป็นโปรแกรมโกงบินได้ด้วยนะครับ คือเหมือนเป็นการแก้ความหน่วง ผมมองว่าไอ้แก้โปรอะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าโปรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีหลายแบบนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องของการแก้ความหน่วงเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมาก เพราะว่ามีหลายเกมใน Roblox ครับที่ประสบปัญหานะเรื่องของเซิร์ฟเวอร์หน่วง แล้วก็บางทีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเล่นเกมยากครับ อย่างเช่นเกมแข่งรถเนี่ยโอ้โหเป็นกันเยอะมาก อย่าง Car Crasher 2 ที่มันจะมีโหมดขับรถชนกัน ไอ้เซิร์ฟเวอร์หน่วงเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกับในเกมนี้นะ แต่การที่มีระบบ Server Authority จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ แล้วก็ระบบสุดท้ายครับภายในคลิปนี้นะ แล้วก็ผมจะมาโชว์ด้วย ก็คือตัวของระบบอย่าง Roblox Moment ครับ หรือชื่อไทยนะว่าช่วงเวลา Roblox ครับ ที่เป็นการหยิบระบบของ TikTok มาใส่ครับภายในเกม Roblox ซึ่งแน่นอนว่าเป็นระบบหนึ่งที่ คือ Roblox แก present ดีมากเลยนะกับระบบนี้ คือไม่ชัวร์ว่าจะแห้วนะ เหมือน Roblox Connect ไหมนะครับ กับระบบ Roblox Moment แต่ว่าดูจากกระแสตอนนี้ครับที่คนใช้งานกัน เหมือนว่าจะโอเคดีนะครับ ถามว่าไอ้ Roblox Moment เนี่ยมันใช้ยังไง วิธีการใช้ก็คือพิมพ์หาชื่อเกมใน Roblox ครับว่า Roblox Moment หรือใครที่เล่นบนแอปครับหรือบนมือถือให้กดที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วหาปุ่มกดที่มีชื่อว่าช่วงเวลานะ เพื่อใช้ระบบของ Roblox Moment ครับ คุณสามารถส่องนะ หรือลงคลิปได้นะครับของตัวเอง บนตัวของ Roblox Moment นะ แล้วถามว่าเอาพี่คลิปเนี่ย เราจะเอามาจากไหน เอามาจากการที่คุณครับถ่ายนะครับระหว่างเล่นเกม Roblox โดยทาง Roblox เนี่ยได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ของการอัดวิดีโอ บนตัวของปุ่มคีย์ลัดแล้วนะครับ ก็คือเปิดแถบ 3 ขีด กดการจับภาพ มันจะมีปุ่มใหม่ขึ้นมาครับ เป็นปุ่มอัดวิดีโอ ที่จะอัดวิดีโอนะครับประมาณ 30 วิ 30 วินะครับเท่านั้น ซึ่งเป็นการอัด moment ต่างๆครับภายในเกมครับที่คุณเล่นได้นะ ถามว่าแล้วเราจะลงคลิปใน Roblox Moment ยังไง ในคลิปนี้ครับผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับนะ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่หน้า home ของ Roblox กันนะ ซึ่ง Roblox Moment ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่จะเป็นรูปของเหมือนมือถือนะ แล้วก็ชื่อไทยนะว่า Moment บน Roblox แต่ว่าถ้าไปกดตัวของปุ่มเนี่ยบนตัวของแอปนะครับ มันจะขึ้นว่าช่วงเวลานะ ซึ่งภายในเกมนี้ครับก็ จะมีการเขียนนะครับโปรโมทภาษาไทยด้วยนะ ผมไม่ชัวร์นะว่าคนที่เขียนภาพโปรโมทนะ เป็นคนไทยหรือเป็น AI นะครับ เพราะว่าสระตกด้วยนะ หลายจุดนะครับ คือตกประมาณ 3 ช็อตหรือ 2 ช็อตในภาพ ซึ่งเกมนี้จำกัดเรทอายุด้วยนะครับ ต้อง 13 ปีขึ้นไปเท่านั้นด้วยนะ ไปดูในเกมดีกว่า ซึ่งนี่ก็คือ Roblox Moment นะครับ ถ้าดูบนตัวของคอมเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าจอกว้างนะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีหลายคนนะครับที่ลงคลิปเยอะแยะมากมายนะ ซึ่งคุณสามารถกดเข้าร่วมเกมได้นะครับ คือตัวของเกมเนี้ยจะมีการโชว์เกมด้วยนะที่เขาไปถ่ายคลิปกันมานะครับ ซึ่งบางคนก็ใช้เกมทั่วไปครับ หรือบางคนที่ก็เล่นเกมนะครับแอนิเมชันอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ ที่น่าจะเป็นเกมพิเศษสำหรับถ่ายคลิปโดยเฉพาะนะ ซึ่งวิธีการที่ลงคลิปครับ กดที่ปุ่มบวกตรงนี้ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ ภาพที่เราจับมา นี่ครับ ผมอัดไปแล้วนะ คลิปหนึ่ง เป็นคลิปที่เล่นในเกม Devil Empire นะครับ ก็ใช้คลิปนี้ นี่ ตรงนี้เราสามารถตัดวิดีโอได้นะครับ เหมือนที่คุณเล่นบน TikTok อะครับ ตัดช่วงไหนก็ได้นะ แต่ว่าไม่สามารถแบ่งครึ่งช่วงได้นะครับ เหมือนเลือกได้แค่ว่าใช้ช่วงไหนช่วงไหนนะ นอกจากนี้ครับยังสามารถใส่เพลงได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ใส่เพลง มีหลายเพลงมากนะครับ ผมเชื่อว่าเพลงส่วนใหญ่นะครับ ใน list เนี้ยไม่ใช่เพลงดังนะ เป็นเพลงทั่วไปนะครับ ที่ทาง Roblox เนี่ยน่าจะหามา ผมมีไม่เยอะด้วยนะ มีแค่ประมาณไม่ถึง 50 เพลงนะครับ ถือว่าน้อยมากนะ ใครที่แบบอยากใส่เพลงก็ใส่ได้นะครับ แต่เพลงมันน้อยอยู่ หลังจากที่จัดการเสร็จนะครับ ทั้งหมดก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็เขียนเกี่ยวกับ moment เหมือนเขียนเป็น ชื่อคลิป หรือเขียนเป็นหัวข้อคลิปนะ ผมเขียนเป็นนี่แล้วกัน ไดวิ่งอาคานะครับ เขียนง่ายๆนึกไม่ออก แล้วก็กดโพสต์เรียบร้อยครับ ซึ่งถ้าคุณอยากดูคลิปของตัวเองนะ กดที่ตรงจุด3จุดครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่า my moment อยู่นะครับ นี่ อันนี้เป็นคลิปที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี้นะ อันนี้ผมลงใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ขึ้น อันนี้ผมใส่เพลงไปด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าคุณภาพของคลิปมันจะค่อนข้างแตกหน่อยนะครับ ดูจากภาพ คือคอมผมก็ไม่ได้กากนะ แต่ว่าระบบของ Roblox ที่ใช้ในการอัดคลิปเนี่ย มันไม่ค่อยดีนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยภาพแตกพอสมควรเลย ต่างจากที่ผมอัดคลิปโดยใช้ OBS นะ ในตัวของคอมนะครับ เนี่ยแตกมาก คือเห็นได้ชัดว่าคลิปภาพมันแตกนะ ผมไม่ค่อยแปลกใจที่หลายคนไม่ค่อยกดไลค์เกมนี้เท่าไหร่นะครับ เนี่ย โอ้โห แปลก แต่ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ดีนะครับ ไม่ชัวร์ว่าทาง Roblox จะมีการพัฒนาขึ้นมากไหมนะ เหมือนว่าระบบดังกล่าวตอนนี้ครับ เป็นแค่ช่วง beta อยู่นะครับ แต่ก็ดีนะอัดคลิป moment เล่นเกมนะครับ เสียงเดียวคือเราไม่สามารถหยิบไอ้พวกคลิปเหล่านี้ไปโชว์บนตัวของหน้าโปรไฟล์ได้ทำเป็น story ทำเป็น about นะครับของตัวเอง เหมือนที่ทาง Roblox เคย present นะครับเมื่อปีที่แล้วกับตัวของ RDC 2024 นะ แต่ว่าพอมาปล่อยจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นแค่ TikTok ธรรมดาครับของ Roblox นะ ก็ต้องรอดูครับว่าฟีเจอร์นี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีคนสนใจอยู่นะ แต่ว่าในอนาคตไม่ชัวร์นะว่าจะมีคนสนใจมากไหมนะครับ แล้วนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดของ Roblox ที่ประกาศในงาน RDC ปีนี้นะครับ ปีหน้าจะมีอัปเดตไหนเพิ่มมาบ้าง รอกันไปครับ 2026 ประมาณช่วงเดือนกันยาตุลาคมนะครับ มีอัปเดตเพิ่มเติมแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม